วิธีตั้งค่าปุ่มเปลี่ยนภาษาใน Windows 10 ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ oattech ครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธี อย่างที่บอกเลยก็คือเป็นวิธีการตั้งค่าปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะกดด้านข้างนะครับของ Windows เนี่ยแล้วก็เปลี่ยนภาษาได้ถูกไหมแต่ มาทำให้บางทีเราใช้งานการพิมพ์งานบ่อยๆเนี่ยมันก็จะช้านะครับในการแบบต้องมาคลิกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งปุ่มนะครับ ที่เขาใช้กันก็คือเป็นปุ่มเป็นอย่างนี้ครับ เป็นยึกๆแบบเนี้ย นะครับ ตรงซ้ายมือข้างบนเนี่ยเราจะตั้งยังไงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ผมจะสอนวิธีการตั้งดีครับ
อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องเปิด Control Panel ขึ้นมาครับ ซึ่งกด Start แล้วก็พิมพ์คำว่า Control Panel นะครับ หรือแผงควบคุมนะครับ พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะเข้ามาหน้าตานี้ครับ ซึ่งเราก็จะมองหาในส่วนของ พอเข้ามาแนวแล้วครับ ก็เราก็มองหาในส่วนของ Region นะครับ Region ก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ออกมานะครับ แล้วก็กด Language Preference ครับ พอมาที่ Language Preference เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะลงมาด้านล่างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ในตัวส่วนของคีย์บอร์ดนะครับผม พอคลิกเข้ามาในคีย์บอร์ดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีปุ่มตรงนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราจะกดไปที่ Input Language Hotkey นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นการเปลี่ยนภาษานะครับ เราก็ต้องไปที่อันแรกครับคือการเปลี่ยนภาษานะครับ แล้วก็กดไปตรง นั้นนะครับ มันก็จะเป็นให้เราเลือกว่าเราจะเปลี่ยนเป็นยังไงนะครับ กด Change Key Sequence ครับ แล้วก็ในแถบด้านซ้ายนะครับ ก็คือเราก็เลือกเป็น Grave Accent ครับ ก็จะเป็นปุ่มที่เขาชอบใช้กันในการเปลี่ยนภาษานะครับ ก็คือเป็น ตรงด้านซ้ายข้างบนใกล้ๆปุ่ม ESC นะครับ พอตั้งเป็นเสร็จนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็สามารถกด Apply แล้วกดโอเคได้เลยครับ นี่ก็เป็นการ Set up เพื่อเปลี่ยนปุ่มภาษาแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยมันก็ไม่ต้องเปลี่ยนตรงมุมด้านข้างอีกต่อไปนะครับ ก็คือใช้แบบนี้ได้เลยนะครับ
โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับการตั้งค่าปุ่มเปลี่ยนภาษาครับ ก็ทำง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำให้สะดวกในการพิมพ์งานมากขึ้นนะครับพอดีผมมีปัญหามากๆนะครับแต่ว่าคอมที่ล้างคอมใหม่เนี่ยจะชอบมีปัญหาเรื่องนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นค่าแบบ default ที่เขาตั้งมาอะไรเงี้ย แล้วก็ควรจะมา set up ตรงนี้นะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับทุกคนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ